สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Lamy Story by RimYom นะจ๊ะ นี่เลย จะมาป้ายยานะ ป้ายยา ป้ายยา <laughs> ป้ายยากับร้านนี้เลยครับผม ร้านพี่กุ๊กนั่นเอง Lamy Royalty Thailand นี่เลยเขาได้นำเอาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ไปอยู่ใน Shopee เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลยก็มีให้เลือกหลากหลายไส้หลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็ไปเลือกใช้บริการกันได้เลย อยากใช้แบบไหน ไปเลือกสั่งกันได้เลยนะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีส่วนลดเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไปใช้กันได้เลย นี่เลย โอ้โห รูปถ่ายซะสวยเชียว <laughs> นี่ถ่ายสวยกว่าเจ้าของอีก <laughs> รู้ว่าเราถ่ายไม่เป็น <laughs> ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็นี่เลยครับ Pentel 0.5 0.7 1.0 Pentel 0.4 Muji 0.5 Muji 0.38 Sarasa นะ สีบงสีบ้า ก็ไปเลือกกันดูได้เลย โค้ดส่วนลด จากร้านค้าอะไรยังไงก็ไปกดดูได้นะ นี่เป็นหน้าร้านของพี่กุ๊กนะครับ ก็ลองไปดูเลยนะจ๊ะ แต่ระวังนะ ระวังปากกาจะงอกติดมาด้วยนะครับ <laughs> ดูครับ ดูครับ one stop service เลยนะจ๊ะ ร้านนี้ก็ถือว่าจบครบที่เดียวนี่เลย ผลิตภัณฑ์ของเราก็อยู่ในร้านด้วยนะจ๊ะ เยอะเลยครับ ดูครับ ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ สีไหนมีครบหมดทุกอันนะ นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น detail เนาะ ลองไล่ดู detail กันนิดนึง ก็ลองไปอ่านดูนะครับว่าใช้อะไรยังไงกันได้บ้างเนาะ ก็ลองอ่านดูเนาะ ถ้าไม่สั่งกับผมโดยตรงเนาะ ก็ไปกดที่ Shopee กันได้เลย นี่รีวิวอีกมากมายนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาซื้อแล้วก็feedback กลับมาว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรยังไง ก็จะได้เอามากลับมาปรับปรุงคุณภาพกันให้มันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการโปรโมทให้ร้านค้าด้วยนะครับ เรามีช่องทางขายตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็จะพาไปดูเนาะว่าซื้อที่ไหนได้บ้าง มีขายตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปลองทำแบบเล่นๆดูนะ แต่ขายจริง <laughs> ทำเล่นนะ แต่ขายจริง เฮ้ย ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เข้าไปดูกันได้นะ จะไม่ซื้อของผมก็ได้ไปอุดหนุนทางร้าน Lamy Royalty Thailand ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย